สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไปตามล่าผลไม้นะคะ วันนี้ก็ผลไม้ที่แม่ตามหานะคะ <laughs> แม่อยากกินมากเลยคือขนุนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอดีพรุ่งนี้นะคะ แม่จะต้องซื้อผลไม้นะคะ เตรียมเพื่อที่จะ อุ้ยหล่น ที่จะไหว้เจ้านะคะ ที่บ้านอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เลยจะไปซื้อผลไม้นะคะ ที่ร้านขายผลไม้ ไปดูว่าจะมีขนุนหรือเปล่านะคะเพื่อนๆ ถ้ามีเราก็จะซื้อยกลูกมาเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นวัน วันนี้วันไหน วันพุธไหม วันพุธหรืออังคารคะ ก็รถเยอะมาก <laughs> ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ช่วงนี้เป็นปิดเทอมนะคะ โรงเรียนจะเปิดเทอมอีกทีวันที่ 20 ค่ะ เพิ่งจะเริ่มปิดเทอมนะคะ ทางนี้ก็จะไปทะเลนะคะเพื่อนๆ บางคนก็ปิดเทอมแล้วเขาก็ไปเที่ยวทะเลกันนะ เวลานี้ก็กำลังดีนะคะ ไม่ร้อนมากเนาะ เด็กนักเรียนนะคะ วันนี้ก็เรียนเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่า หรือวันศุกร์นี้นะคะ สำหรับ ม.ต้นนะ แล้วก็เขาก็จะเริ่มภาคเรียนใหม่นะคะ ลูกแม่สองคนก็เลื่อนชั้นนะคะ ขึ้น ป.2 นะคะ แล้วก็อีกคน คนโตก็ ป.4 แล้วค่ะ ก็ต้องเตรียมตัวนะคะ ชุดนักเรียนนะคะ อะไรใหม่ๆ อีกเพียบเลย เดี๋ยวแม่ขอตัวขับรถก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปถึงร้านผลไม้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเราจะได้ขนุนหรือเปล่า แม่ขอตัวขับรถแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ แม่ก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านขายผลไม้ค่ะ เยอะมากๆ เลยนะคะ แถบนี้ก็จะทั้งโซนเลยนะคะ ก็จะขายผลไม้กัน เดี๋ยวแม่ก็จะลงไปซื้อผลไม้เพื่อไหว้เจ้า แล้วก็ไปตามล่าหาขนุนค่ะ สิ่งที่แม่อยากทานมากๆ เลย ไป ลงรถกันก่อนนะคะ รถแม่ก็ใช้ระบบสตาร์ทมือนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้กุญแจนะคะ แม่กระเป๋าก่อน ไปเดี๋ยวเราลงรถกันค่ะ ไปลงรถมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ลูกละ50 บาทเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับมะพร้าวนะคะ นี่ แต่แม่จะต้องหาก่อนนะคะ ไป นี่ผลไม้เยอะแยะเลยนะคะ แต่ไม่น่าจะมีขนุนที่แม่ตามหานะคะ ลำไยค่ะ แก้วมังกรฝรั่งนะคะ ส้ม มีดอกไม้ด้วยเพราะว่าพรุ่งนี้เขาไหว้เจ้ากันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาซื้อ อุ๊ยมีมะยงชิดด้วย นู่นเห็นไหมคะ เป็นแพ็คเดี๋ยวเราไปดูว่าราคาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวเอาบาสเกต วันนี้ก็มาดูแอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็1ลูกนะคะ อยู่ที่ มัน1ลูก8เหรียญ มันอันนี้หรืออันนี้ละ8เหรียญ เดี๋ยวแม่ต้องถามเขาก่อนนะคะ อ๋อ แม่เห็นละ อันเนี้ยลูกละ8บาทนะจ๊ะ แต่ไอเนี้ยฟูจินะคะ ที่เราจะต้องไหว้เจ้ากันลูกละ25บาทค่ะ เพื่อนๆต่อลูกนะ ไปเดี๋ยวเราก็เลือกนะคะ ช้ำๆก็ไม่เอานะคะสำหรับแอปเปิลเราก็จะใช้อยู่ที่5ลูกค่ะ ผลไม้ทั้งหมดที่เราซื้อวันนี้ก็จะมีส้มนะคะ มีแอปเปิลแล้วก็สาลี่นะคะ เดี๋ยวแม่ไปเลือกเอาส้มก่อนนะคะ ส้มของแม่จะต้องใช้อีกแบบหนึ่งที่นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบครั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องถามราคาก่อนเนาะไม่จะเอาลูกเล็กพอนะเอาลูกเล็กพอนะ นี่ลูกละ8บาทนะคะสำหรับ orange
Lama tak datang alamak.
นี่นะคะ10ลูกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเอาสาลี่เพิ่มนะคะ อีก5ลูกนะคะ ทั้งหมดเป็น20ลูกนะคะ เราจะไหว้เจ้านะคะ ทั้งหมด4ที่นะ นี่มุมนี้สาลี่นะคะ ลูกละ22บาทค่ะ เราก็จะใช้อยู่5ลูกนะคะ นี่ผลไม้ร้านผลไม้เราก็ไม่ต้องดูเลยมากมาย ดูที่ช้ำๆหรือเปล่านะคะ4 โอเค5ลูกครบแล้วนะคะไปเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันมะยงชิดแพ็คละ120บาทค่ะ เพื่อนๆมี2 4 6 8 8ลูก120บาทค่ะ ไปเดี๋ยวเรามาเลือกไป1แพ็คนะคะ นี่
Manis ni.
นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา2 4 6 คือแพ็คนึงมันจะมีอยู่ทั้งหมดแหละ8ลูกเท่ากันหมดนะคะ
来，这块。老家老家的。
ไปเราก็เอาลูกนี้เนาะ
Manis kan?
นี่เท่าไข่ห่านเลย
耶，
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเช็คราคากันนะคะว่าเท่าไหร่
Lima gula.
Ni, kita beli dah sudah.
32.
32, ni berapa bang?
นี่นะคะ ดูแพ็คนี้ก็สวยนะ ใหญ่ดี ก็มี8ลูกเท่ากันแหละ
Masuk sekali boleh.
โอเค可以
两包，两包。
<laughs> อ่ะ不要要一包ก็可以 了
Ada nak kedangat indan.
อันที่ถามนะคะ จะเอา2อันเลยหรือเปล่า
Dalam ni.
แพ็คเดียวพอนะ
Ni masuk ni, ni masuk ni.
แพงเกิน
Ah.
这个道理啊。
ไม่ได้งกนะคะเพื่อนๆ <laughs> แต่เราเลือกทานค่ะ
Ah, ni.
7 块，
โอเค เดี๋ยวเตรียมกระเป๋าก่อน
7块，10块，17 块。等一下，那个，
Okey. Yang ni tadi limau tu berapa? RM4.
เราจะมาดูนะคะ ซื้อผลไม้รอบนี้นะคะ
9.
กี่ร้อย
17、12、12、41。
ได้แล้วนะคะ ทั้งหมด 410 บาทค่ะ 41 ริงกิตนะคะ แล้วผลสรุปว่า <laughs> ยังไม่ได้นะคะ ขนุน เดี๋ยวไปหาอีกร้านหนึ่ง ไป นี่ค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่จะพาไปอีกร้านหนึ่ง มองเห็นแวบๆนะคะ น่าจะมี อยู่ นี่ เห็นมีอยู่เป็นครึ่งลูกนะคะ ลูกโตๆเลย นี่ในที่สุดเราก็มาเจอแล้วนะคะ นี่ขนุนนะคะ นี่ค่ะ มันเหมือน นี่ในที่สุดเราก็ตามหาจนเจอนะคะ这个有卖
什么？
全部多少
全部啊？
啊？1กิโล多少啊？แม่จะเอาหมดเลยนะคะ
全部啊，如果是算6块，40多块，
ฮะ
40多块，
多少啊？
40多块，
40多块
啊，
โอเคละ
可以啊，OK，6868。
นี่เราก็มาเจอเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกครึ่งลูกนี้นะคะ ก็40กว่าเหรียญนะคะ ก็400กว่าบาทค่ะ 40块นี่ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ หนักมากๆเลยค่ะเพื่อนๆครึ่งลูกเดี๋ยวเราไปแกะกันที่บ้านนะคะ แม่ว่ามันเยอะอยู่แหละ เดี๋ยวขอวางก่อน เปิดท้ายรถก่อนนะคะ ลูกใหญ่มากเขาว่า อลังการมากเลยนะคะ แต่เราก็คุ้มนะคะเพื่อนๆ เพราะบางทีแม่ซื้อแพ็คหนึ่งอ่ะนิดเดียวเอง นิดเดียวก็ แพ็คละเท่าไหร่อ่ะ ก็70-80 บาทแล้วนะ มีอยู่ไม่กี่พูเอง นี่นะคะ เราก็ได้มาแล้ว ฝั่งตรงข้ามเราก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ เรียกว่าบิลเลียนนะคะ ตรงนู้นก็เมกะมอลล์นะคะ ก็จะเป็น เรจิน่ามอลล์นะคะ เปลี่ยนชื่อละเป็นเรจิน่ามอลล์นะคะ นู่นนะคะ แม่ซูมไป ก็จะเป็นห้างนะคะ รอบๆนี้ก็จะเป็นโซนทำธุรกิจนะคะ การค้าต่างๆนะคะ ท้องฟ้าสวยไหมคะเพื่อนๆ เวลานี้ก็เกือบจะ6 โมงเย็นแล้วนะคะ ของประเทศมาเลเซียก็5 โมงไทยนะคะ นี่ ตรงนู้นก็จะเป็นคอนโดมิเนียมนะคะ นู่น นี่นะคะ ยังไงก็ ขอฝากคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่จะไปแกะขนุนให้ดูนะคะ ที่แม่ซื้อมานะคะ <laughs> เดี๋ยวเรา กินให้หนำใจเลยนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไหนในมาเลเซียนะคะ บ๊ายบาย